ใครเคยไปดูก็ทรงมั่งท่าทางมันแปลกๆเข้าทรงนี่นั่งก็ไม่เหมือนใครพูดจาก็ไม่เหมือนใครปากเบี้ยวไปมั่งบิดไปมั่งหน้าตามันผิดปกติมันพวกผีเข้ามันไม่ใช่เรื่องอะไรผีเข้ามันก็ต้องอย่างนั้นหน้าตามันก็เปลี่ยนแปลงไป แต่ถ้าพระเข้าหน้าปกติ หน้าสดใสหน้า มีเลือดมีฝาดมีอาการสงบมีความเยือกเย็นใครมาเห็นแล้วไม่ขนพองสยองเกล้า แต่เราไปดูคนที่เขาทรงเจ้าเข้าผี โยมไปเห็นแล้วรู้สึกไงชักจะกลัวกลัวกลัว ทำไมถึงกลัว เรานึกว่าผีเข้านะมันไม่ใช่พระนี่ผีเข้านะแต่ไปอ้างว่าหลวงพ่อนั่นเข้าทรงหลวงพ่อนี่เข้าทรงนะ พระพุทธาจารย์เข้าทรงมั่งนะหลวงพ่อทวดเข้าทรงมั่งนะอันนี้มันพวกหากินเรียกว่าเที่ยวแอบอ้างชื่อหลวงพ่อทั้งหลายที่เกิดมาในประเทศไทยในสมัยหนึ่ง แล้วก็มีชื่อมีเสียงก็เอามาหากินได้กันอยู่ก็ได้ผลพอสมควรเรียกว่ากินดีอยู่ดีกันไปตามๆกันโดยวิธีหลอกลวงมนุษย์ให้หลงเชื่ออย่างนี้ ใครไปแล้วก็เกิดอาการกลัวตกอกตกใจ ในเรื่องการทรงเจ้าเข้าผี อามาก็เคยไปดูกับเขาเหมือนกันบังเอิญไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่าไปถึงก็พอไปนั่งจะไปสวดมนต์บ้านกันเลย แม่ผู้หญิงคนหนึ่งมานั่งอยู่ข้างหน้า นั่งนั่งก็ปุ๊บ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 ลุกขึ้นก็ทืบบ้านโครมครามบอกไอ้นี่มันเรื่องอะไร อามาก็ตกมองว่ามันบ้าอะไรนี่บอกแล้วก็บอกว่าเจ้าของบ้านนะ บอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ทำอย่างนั้นไม่ทำอย่างนี้เฮ้ยเลอะเทอะอะไรเนี่ยนั่งดูมันเลอะเทอะแล้วเจ้าของบ้านก็เสียอกเสียใจแหม ไม่นึกเลยว่าไอ้ผีนี่มันจะแทรกเข้ามาตอนที่พระมานั่งอยู่อย่างนี้นะ ช่วยกันจับนะช่วยกันจับแม่ผีตัวนั้นนะเลยเอาไปข้างนอก พอออกไปข้างนอกก็หายไปเขาเรียกว่ามันออกแล้วนะผีมันออกแล้วนี่เขาเรียกว่าพวกทรงเจ้าเข้าผี เชิญเจ้ามาทรงเชิญผีมาเข้าให้คนอยู่ดีๆไม่ชอบไปหาผีมาเข้าไปหาเจ้ามาเข้านี่มันเรื่องอะไรเรื่องหากินไม่ใช่เรื่องอะไรละเพราะคนที่เชื่อในเรื่องนี้มันมีอยู่ ทั่วไป ไอ้ก็พวกนั้นก็ชอบมาหาเจ้าหาผีไอ้คนพูดมันไม่เชื่อเวลานี้ผีพูดมันเชื่อนะเจ้าพูดมันเชื่อแล้วก็เชื่อกันเละไปทุกทีไม่ได้เรื่องได้แล้วอะไรหรอก มันเป็นได้อย่างนี้นั่นมันไม่ใช่เรื่องอะไร เป็นเรื่องวิธีการหากินชนิดหนึ่งของหมู่มนุษย์ในสังคมในยุคปัจจุบัน เวลานี้เจ้ามันมากกว่าสมัยก่อนนะ ผีก็มากกว่าสมัยก่อน คือบ้านเมืองเจริญขึ้น พัฒนาเหมือนกันไอ้เรื่องทรงเจ้าเข้าผีมันก็พัฒนาขึ้นทำให้ทันสมัย มีเทปอัดเสียงไว้ เสียงผีก็เอามาอัดไว้ เอามาเปิดฟังแล้วไม่เข้าท่าเลยพูดจาไม่ภาษีภาษาอะไรพูดธรรมะก็ไม่ค่อยได้เรื่องได้ราวอะไรคนมันก็เชื่อ มันบอกว่าหลวงพ่อนั่นพูดหลวงพ่อนี่พูดอะไรต่ออะไรมันก็เชื่อฟังกันไปตามเรื่องตามราว นะอันนี้มีมากขึ้นมีขึ้นทุกหนทุกแห่ง ในวัดนี่ก็มีพระเป็นผู้ทรงเองก็มีเป็นพระแล้วยังไม่ดีไปเอาผีมาเข้าพระได้ไงเลยพระออกไปเหลือแต่ผีนั่งหัวแดงอยู่ตรงนั้นเองมันไม่ได้เรื่องอะไรเรียกว่าพระทรงเจ้าเนี่ยพระผีเข้าเนี่ยมันไม่ใช่พระลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้ามันเป็นพระอะไรก็ไม่รู้นั่งดีๆก็ลุกขึ้นปุ้งปังปุ้งปังนี่มันไม่เป็นงั้นผีเข้านี่แสดงอาการผิดปกติ เจ้าเข้าก็แสดงอาการผิดปกติแต่ถ้าพระเข้าสงบเรียบร้อยไม่วุ่นวาย พอเรามีพระเข้าไปอยู่ในใจนะเราสงบ พูดจาสงบกิริยาท่าทางสงบหน้าตาเป็นปกติมันแตกต่างกันเลยโยมจำไว้สังเกตเลยผีกับเจ้ากับเจ้ากับพระนี่มันไม่เหมือนกันนะถ้าเจ้าเข้าแล้วก็หน้าตามันพิลึกพิลั่นกันมาทีเดียวแล้วมันแบบนั้นแหละแบบเจ้ากับผีเนี่ยหน้าตาแปลกๆแต่ถ้าพระเข้านะพระกรุณาเข้ามาอยู่ในใจเรา เรามองใครด้วยสายตาที่มีความรัก ตาใสแจ๋ว มองไม่คุ้นนะแต่ถ้าผีเข้าแล้วมองขุ่นๆเลยรู้แล้วดูพวกทรงเจ้าตามันขุ่นๆยังไงไม่ก็นะบางทีทำตาประเลือกประเลือกอะไรก็ไม่รู้นะมันแปลกๆเรื่องมันนะที่คนพิการคนจิตมันผิดปกติบอกกันมันเอาไปอย่างนั้นแหละอันนี้ถ้าพระเข้าเรียบร้อยนั่งเรียบร้อยพูดจาเรียบร้อยกิริยามันยากเรียบร้อยนี่ว่าเรื่องของพระ พระกรุณาเข้าสิงใจใครแล้วมีแต่ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่รักเพื่อนมนุษย์สงสารเพื่อนมนุษย์อยากจะช่วยเขาพ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อน พระอย่างนี้พระปัญญาเข้ามาอยู่ในใจจิตใจสว่างไสวมองเห็นอะไรชัดเจนแจ่มแจ้งรู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกอะไรควรกระทำอะไรไม่ควรกระทำจิตใจเรียบร้อยอยู่ด้วยปัญญาพระบริสุทธิ์โอ้ยิ่งวิเศษใหญ่เลยพอพระบริสุทธิ์เข้ามาอยู่ในใจแล้วสงบเยือกเย็น มีอะไรมากระทบก็ไม่หวั่นไหวไม่ยุกโคลง มีความเป็นอยู่เหมือนกับศิลาแท่งทึบ ลมพัด ลมไต้ฝุ่นลมพายุโชนร้อนพัดมาทิศไหนก็ตามหินไม่โยกไม่โคลงฉันใด จิตใจของคนที่มีพระเข้ามาสิงนั้นมีแต่ความสงบมีแต่ความเยือกเย็น ไม่มีความบ้าบ้าบอบอเข้ามาอยู่ในจิตใจเลยแม้แต่น้อย นี่มันเป็นอย่างนี้ โยมอยากคือไปเชื่อไอ้สิ่งเหลวไหลคือให้ถือหลักง่ายๆว่าเราเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า เราจะไม่ไปสำนักเจ้าสำนักผีทั้งหลาย พวกที่ทรงเจ้ามาให้มันมาตั้งร้อยเจ้ากูมาไม่เอาด้วยนะเพราะว่าเรามีพระพุทธเจ้าแล้วพอแล้วพระพุทธเจ้าประเสริฐกว่าใครๆโดยประวัติโดยการกระทำโดยคำสอน วิเศษทั้งนั้น แล้วเราจะไปเอาเจ้า ตอกต่อยที่ไหนมาอีกพวกเจ้าเบ็ดเตล็ดทั้งหลายพวกเจ้าไม่มีศาลทั้งหลายเที่ยวเร่ร่อนอยู่นะเที่ยวหาร่างทรงอยู่นะพวกนั้นนะแล้วโยมสังเกตดูนะ ไอ้คนที่ทรงเจ้าเข้าผีทั้งหลายนะ มันไม่ค่อยเต็มบาททั้งนั้นไอ้คนพวกนั้นจิตใจมันก็เรียกว่าพวก abnormal นะก็เรียกว่าภาษาจิตวิทยาก็เรียกว่าพวก abnormal คือจิตผิดปกติบ้าบ้าบอบอไอ้ คนบ้าบ้าบอบอนี่ผีเข้าง่ายแต่ถ้าคนมีสติมีปัญญามีความหนักแน่นในจิตใจนะผีไม่เข้าให้เขาใช้มาตะกุงก็มันเข้าไม่ได้เพราะใจเขาไม่ยอมรับนี่ อันนี้คนที่ยอมรับนะเรียกว่ามันเปิดอยู่ในใจมันเป็นผีอยู่แล้วนะมีเชื่ออะไรนิดหน่อยก็เดี๋ยวผีเข้าอีกแล้วนั่งอยู่ดีๆเดี๋ยวปึ้งปังปึ้งปังเกิดมาแล้วนะผีเข้าอีกแล้วเป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็สังเกตดูที่พูดจาไม่มีอะไร ไม่จริงจังอะไรสักอย่างเดียวนี่ผีเข้าไม่ได้สาระอะไรเรื่องอย่างนี้มีอยู่ทั่วไป เราจึงควรจะได้เอาพระเข้ามาถึงใจ เชิญวิญญาณของพระพุทธเจ้าเชิญศีลเข้ามาไหว้ที่กายวาจา เชิญสมาธิมาไหว้ที่ใจ เชิญปัญญามาไหว้ที่ใจของเราเราจะคิดอะไรจะพูดอะไรจะทำอะไรจะไปสู่สถานที่ใดเราไปกับพระ เราไปด้วยปัญญาไม่ไปด้วยความโง่ความเขลา ไม่ได้ไปด้วยอารมณ์